ท่านรองคะการประกาศเป็นครอบครัวเพื่อไทยของคุณแพทองธารเองเนี่ยมีผลยังไงกับพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
ก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะ ก็มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งอะ เลือกตั้งมาแล้วก็ว่ากันนะ
ท่านรองค่ะได้อวยพรหรือให้ของขวัญวันเกิดท่านนายกไหมคะ
เอาก็ให้นายกเขามีสุขภาพแข็งแรงเลยทำงานต่อไปให้ดีนะ ก็ให้เขาสุขภาพแข็งแรง ถ้ามีสุขภาพดีก็
ได้
ทุกอย่างก็ดีอะ
ได้ส่งการ์ดเชิญหรือของของอวยพรไปให้ไหมครับท่านรองครับ
ส่งการเรื่องอะไร
อวยพรท่านนายก
ก็ไม่ต้องผมผมเจอกันเดี๋ยวผมก็เจอกัน
อ๋อ วันนี้จะนำครม.อวยพรท่านนายกได้เลยไหมคะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ท่านคะกลับมาโอกาสความร่วมมือในวันข้างหน้ากับพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐยังมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ให้มันเลือกตั้งให้เสร็จก่อนดีกว่า นะ
ท่านคะพรรคเศรษฐกิจไทยก็เปิดตัวแล้วค่ะตรงนี้ถือว่าเป็นพรรคที่สมบูรณ์สำหรับพรรคพลังประชารัฐไหมคะท่าน
ก็ใช่
ค่ะ
ใช่
ได้
ก็เกี่ยวเกี่ยวข้อง ก็ก็ยังไงก็สนับสนุนรัฐบาลอ่ะ นะ
สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าล่ะคะถือว่าเป็นคู่แข่งทางการมีการ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นคู่แข่ง
ปัญหาพรรคเพื่อไทยเขาประกาศชนะแลนด์สไลด์เนี่ยเรารู้สึกกังวลไหมคะ
ไม่กังวลแล้ว ให้มันสไลด์สไลด์ทุกคนเลย
ส่วนว่าเขาจะชูคนรุ่นใหม่ขึ้นมาตรงนี้พรรคเพื่อไทยจะมีเอ้พรรคพลังประชารัฐจะมีการปรับกลยุทธ์ไหมคะท่าน
เขาเหมือนเขาจะดึง สิบสี่ ล้านเสียงด้วยครับท่าน
ก็ว่าไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ตอบไปด้วยนะ